สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีอีกมื้อหนึ่งคือเก่าค่ะ มื้อใดๆก็ต้องมาค่ะ เพื่อตามติดพ่อเรืองเนาะค่ะ เมื่อคืนก็ได้อยู่นี่จนฮอด 2 ทุ่มกว่าๆเนาะค่ะ ได้มาชมบารมีของปู่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบมาอีกค่ะ ว่าพ่อเรืองลาวสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปพบพ่อเรืองพร้อมๆกันเนาะค่ะ มื้อวานนี่ก็ไปมาหลายหม่องเนาะค่ะ ไปหาปู่ดำมาเนาะค่ะ ปู่ดำเพิ่นก็จัดพิธีบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะ เพราะงวดที่แล้วเพิ่นว่าให้เอา 50 ไปจ้างหมอลำเนาะค่ะ ก็อยู่จนบ่ายค่ะ อยู่กับปู่ดำจนบ่าย แล้วก็ว่าสิมาหาพ่อเรืองว่าหินสิเข้า ก็สุดท้ายก็คือบ่ได้เข้าค่ะ ว่านัดกันมื้อนี้อีกแล้วค่ะ 3 มื้อแล้วค่ะที่นัดหินเนาะ แอดก็เลยได้เข้ามาซุมื้อซุมื้อแหมค่ะ มาฮอดพี้ตอนบ่ายแล้วค่ะ เห็นพ่อเรืองนั่งอยู่กับชาวบ้านเนาะค่ะ ลูกๆหลานๆเพิ่น ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นมาเนาะค่ะ ก็มาขอพรจากปู่เนาะค่ะ แล้วก็พ่อเรืองเพิ่นก็ได้ว่า 2 ทุ่มเพิ่นสิปล่อยโตเด็ดว่าซั่นค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องรอค่ะ แอดรอจนฮอด 2 ทุ่มกว่าๆค่ะ เดิกจักหน่อยเมื่อคืนนี้ เอฟซีบางท่านก็ว่าเป็นหยังคือไปซุมื้อแท้ เอฟซีบางท่านก็ว่าต้องตามทุกช็อตเด้อ เอฟซีก็ต้องเอาใจทั้งสองฝ่ายสองทางเนาะค่ะ เป็นหยังหมู่เจ้าคือไปดูแท้ เพิ่นว่า เอ้า ก็ต้องมาติดตามตั๊วค่ะ เพื่อบ่ให้เอฟซีหลายๆท่านพลาดโอกาสเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ได้ปล่อยช็อตเด็ดมาแล้วเนาะค่ะ ปล่อยคือฟันธงแล้วค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ปล่อยช็อตเด็ดออกมาแล้วนี่ว่ามื้อคืนนี่พ่อเรืองลาวฝันหยังแหน่ ปู่มาบอกว่าจั่งใดแหน่ ตามแอดมาค่ะ ไปพบไปพ้อกับพ่อเรืองว่าลาวสิเว้าสู่เฮาฟังว่าจั่งใดแหน่เนาะ มื้อนี้เนาะ
สิเว้าสู่ฟังนะแม่
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะแม่
เนี่ย หลังจากปล่อยตัวเด็ดนะ มีเว้าอีกแล้วบ่
มี
บุ้ย เมื่อคืนลาวปล่อยดิ
เดี๋ยวเด้อ
ลาวฟันธงดิ
ครับ เดี๋ยวเด้อ บัดนี้อัน
เหยียบตาบ่
ย้อนแสงนี่ครับ ไปทางนี้ไหม
เฮาสิหันไปพี้
เอาวางฮ่มพุ่นดีบ่ครับพ่อเรือง
เอา
เมื่อวานนี่ ว่าพ่อเรืองฟันแล้ว
แม่น
เป็นที่เรียบร้อย เม็ดเดียว
แม่น 2 ทุ่ม
ครับ ฟันตัวใดมาครับ เมื่อคืนนี้
506 605
ก็คือเลขท้ายรถ
ท้ายรถ
ตัวนี้คือตัวที่เน้นที่สุด เป็นหยังคือเน้นตัวนี้ครับพ่อเรือง
ฮะ
คิดว่าเป็นหยังคือได้เน้นตัวนี้ หรือว่า
ปูเพิ่นย่ำเนี่ย
โอ้นั่นๆๆๆเห็นบ่
ย่ำแต่เรียกตัวนี้เนี่ย
ครับให้ว่าปู่มาย้ำแล้วย้ำอีกในส่วนเลขตัวนี้
แม่น
รถก็บอกให้ล่าง
แม่น
แถมนอกจากนั้นปู่ยังมาขึ้นนั่งรถนำ
แม่น เพราะว่าดีบ่ดีเข้าบนล่างไงวะ งวดนี้นะรถคัน
ครับ เลขที่อยู่ในรถแม่นบ่ครับ
อยู่ในรถ ระวังหนึ่งลงมาใส่เป็น 1991ล่าง
อืม ครับ ครับ เพราะว่าเลขที่ปู่ให้ไว้ตอนแรกก็คือเลข1เนาะพอเรื่องเนาะ
เลขหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มี81แล้วก็17แล้วก็ 19บาทนี้19นี่อยู่ในชุดนั้นเด้
81 แม่น อยู่ในชุดนั้นพร้อม
ครับ อยู่ในชุดนั้นพร้อม
อยู่ในรถพร้อม
อยู่ในรถพร้อม โอ้ย เน้นแล้วเน้น อ่านเมื่อวานเขาจดเลขไว้ไปให้แน่น
จดค่ะ
จดแล้ว
จดแล้วเนาะ
นี่ค่ะมีสมุดตัวนี้เนี่ยค่ะตัวนี้
โอเค เอาบาดนี้เมื่อคืนกะ ตัวที่เน้นก็ได้เน้นไปแล้ว บาดนี้ หลังจากนั้นครับ เด็กๆคอนๆตอนที่นอนหลับแสบๆฝันบ่ครับพอเรื่อง
ฝันอยู่
น่ะเห็นบ่ <laughs>
ฝันว่าปู่ดีใจว่าซั่นนั่งยิ้มอยู่เทิงพุ่น
บ่
เห็นอันลูกหลานมาอันซุ่มแซวกันว่าซั่น
เอ้า บ่
ลูกหลานเขามาแล้วก็ดีใจนั่งยิ้ม
ว่านเพิ่นสิอยากไล่
เซ้ย ว่า
โอ้ย
โอ้บ่ค่ะ
ก็ยังว่าเพิ่นอยากอันเพิ่นมักอัน ไอ้คนมา
อ๋อค่ะ
หลายๆเพิ่นมักซั่นก็ยังบอกแล้ว
อืม
นั่งยิ้มอยู่เห็นลูกหลานมากินข้าวซุ่มแซวกัน
ค่ะ
ถือ
เบิ่งนั่งเบิ่งอยู่ว่าซั่นยิ้ม
ครับ
ผู้ว่าน่ะ
สิได้ยินเสียงบ่เนาะ
เออ
โอ้ย
ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนี่เนาะบ่เรื่อง ปู่ย่า คือ ผู้เฒ่านี่ เวลาที่เพิ่นเห็นลูกหลานมาตุ้มมาโฮมกันเนี่ย
เออเพิ่นก็ดีใจ
ดีใจโลดเดะ
ก็คือ พ่อแม่เฮาพ่อตู้แม่เฒ่าเฮาแต่กี้แม่นบ่เห็นลูกเห็นหลานมาแต่ทั้งอื่นทั้งกันนั่นก็
ครับแม่น
ไปเฮ็ดงานมาเพิ่นก็ดีใจคือกันกับปู่
ครับ ดีใจ ครับ
เห็นไทเฮาเข้ามาซุ่มแซวกินข้าวนำกันเพิ่นก็ดีใจจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
จังว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นน่ะอันซุ่มนั่นเพิ่นดีใจเด้หั่น
โอ้ย
อ๋อค่ะ
เว้าก็เว้าเถาะ
จังว่าอัน FC เข้ามาให้
เบิ่งดู
เห็นทุกคน
เบิ่งขนเบิ่งของคิงลุก
<laughs>
เบิ่งขนคิงลุกเด้อครับบ่ได้อันเว้าเล่นเด้อครับ ลุกอีหลี
จังว่าอัน เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอันทุกสิ่งอย่างนั่นน่ะ
แสงเขียวๆ
แสงเขียวๆเป็นพวงคือองุ่นก็มีผู้เห็น
แม่น แสงเขียวๆนวลๆ
ครับ
เป็นพวงล่ามลงมา
เป็นพวงก็มี
ซุ่มมือซุ่มมาให้เฮ็ดไก่ให้ เห็นแสง ม่นๆแล่นมาแต่หุ่นเขาโกโก้ว่าซั่น ซุ่มก็ไก่ดูขนไก่อยู่
ครับ
ก็เจ้าก็เห็นคือกันแต่ก็เจ้าบ่ปาก
ครับ แต่ว่าพอเรื่องนี้คือเห็นนี่คือเป็นปกติไปแล้ว เพราะว่าอยู่นี่
เป็นธรรมดาเพราะว่าอยู่นำเพิ่นแล้วเด้
ครับ เห็นดูมาเห็นบ่อยมาก
แม่น
เห็นบ่อยจนเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าที่เนี่ยคือจั่งทีมงานของเราเนี่ยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ใช่
เคยเห็นแล้ว
ก็เห็นครั้งแรกก็ขนพองสยองเกล้าเลยค่ะแบบว่า
เออ
โอ๊ยตื่นเต้น ที่แรกก็ตกใจคิดว่าตาฝาดใช่ไหม
เออ
ขยี้ตาหันไปมองหน้ามองเงยเงยบนฟ้าขึ้นอีกที อุ๊ย ตายแล้ว ต้องรีบหยิบกล้องเลย หนูลุกขึ้นหยิบกล้องเลยค่ะ เอามาถ่ายแต่ถ่ายไม่ติด
ครับ เออ
คือถ้าบอกจะเห็น ก็คืออธิบายได้เหมือนเราเห็นต้นคริสต์มาสไหมคะที่ไฟระยิบ
ครับ
หนูเห็นอย่างงั้นเลย หนู
อืม
ตกใจ ทีแรกหนู เอ๊ะ หนูตาฝาดหรือเปล่า หนูดู 2 รอบ 3 รอบ
แนนอยู่กรุงเทพ เคยเห็นแต่ต้นคริสต์มาส แต่ไม่เคยเห็นต้นโพที่ประดับด้วยแสงระยิบระยับ
ใช่
เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต โอ้โฮ
<laughs> เอาบาดนี้ปู่ดีใจเนาะเมื่อคืนนี้ที่มาหาพ่อเรืองครับ
ดีใจ แม่น
ครับ แล้วจังใดต่ออีกพ่อเรืองว่าผมละรุ่นแท้เดี๋ยวนี้
มันเนี่ยมันเข้าแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะ เรียก
อืม
มันแม่นแล้วเรียกชุดลงไปนี่
ครับ
แต่ไม่รู้ตัวไหนนะคะ
สิเข้าตัวเน้นบ่พ่อเรืองคิดว่า
ใช่ไหม?
อันนี้คือในความคิดของพ่อเรืองเนาะ คิดว่า
ย่านเข้าตัวเน้นพุ่นนะเรียกเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อย่าย้านเพราะเรื่องอย่าย้านเขาเลยจ้ะ
ถ้าเข้าตัวนี้ได้เฮกันหมดเลยนะคะพ่อเรือง
ได้แห่หมดทั่วประเทศทั่ว
เออ
ค่ะ
โลกนะ
ครับ
ปู่จะได้ดูหมอลำ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อวานนี่เนาะหลังจากที่เพิ่นไปนอนแล้วนะใจบุญฝันตื่นมาเช้าเล่าให้ฟังว่า จักมันจังไดบุว่าซั่นให้มันหนูคิดนำปู่บุว่าซั่นว่า
อืม
เว้าสู่ย่าฟังได้นี่ว่า เอ้า ฝันว่า ปู่มาบอกว่าเลขสิออก05ว่าซั่น
หือ
แม่น
แต่ว่าเราบ่แก้ฝันเดะเราบ่แก้ความฝัน
มื้อวานนี้
บ่มาแก้อยู่นี่
อือๆๆๆ
โซ่เสริมเขาเจ้าซื้อผลไม้มาไว้ถวายปู่มื้ออื่นนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
วันที่
ผมมื้ออื่น
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้คือมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
อืมพรุ่งนี้
มื้ออื่นคือพรุ่งนี้ค่ะ
แม่นจ้ะ
อ้อๆส่วนหนึ่งเพิ่นซื้อมาแล้วแม่นบ่
<laughs>
ซื้อมาแล้วก็มี
ผลไม้ บาดนี้ FC ฝากผมซื้อผลไม้
บ่เป็นหยังโต๊ะเฮาก็เพิ่นเอามา
มี2 โต๊ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
2 3พุ่นน่ะ
ครับ 3 โต๊ะแล้ว
3 โต๊ะค่ะ
แต่โต๊ะนึงที่เอาไปคืนเพิ่นมันโต๊ะเพิ่นเอามาให้
เดี๋ยว
ค่ะ
ยืม
FC ฝากซื้อผลไม้1,000พอเรื่อง มีอยู่3ท่านเนาะครับ แต่ว่า ก็ จำบ่ได้คือกันว่าซื้อว่าหยังแหน่ ล่าสุดมื้อเช้านี้ นะครับ เพิ่นฝากมาซื้อผลไม้500แล้วก็ก่อนหน้านั้นผู้ละ100ทั้งหมดเป็น1,000นี่ล่ะ เนาะเดี๋ยวก็ ให้พ่อเรืองไปซื้อหรือสิให้ผมไปซื้อ <laughs>
ซื้อมาโลดก็ได้เฮามันค่อยบ่ลำบากเพิ่นแหม
ค่ะ
พ่อเรืองก็สิยากจักหน่อยเนาะ
แม่น
เมื่อวานก็มีFC ค่ะ โทรมาบอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อเรืองแล้ว เพื่อให้ไปซื้อผลไม้มาไหว้พรุ่งนี้
เออ ไห
หลาย ๆ ท่านอยู่ค่ะ
ว้หมากไม้เนาะ
แต่ว่าพอถามชื่อก็บอกว่าไม่ประสงค์ออกนามเนาะแต่ว่าขอร่วมด้วย
ไหว้ปู่ ครับก็ เพิ่นอยากเฮ็ดนำเพิ่นอยากเฮ็ดนำ
ใช่ไหมคะค่ะอยากทำด้วย
ก็ทำบุ
ครับ
ญร่วมกันนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ ถ้ารถหินบ่ตัวก็สิมาลงมื้อนี้ล่ะต่อไปนี่รอนี่ก็สิ ถมไปนี่เว้ากับ บุญคนอันนี้ก็บุญพารวยแล้ว
บุญพารวย
ครับ
เอาซื้อตีน ไปฮอดแท้ๆว่าซั่นแล้วก็ถมไปทางนั้นนี่
นี่แม่นบ่ครับนี่มันบ่ตรงที่เป็นคันนาเป็นนี่นะ
แม่น ท่าน ทีของเพิ่นนี่
ครับ
บริวารของเพิ่น
ครับไปทางหลังคุณเนาะแล้วก็
ไปทางหน้าพุ่นน่ะฮอดห้องน้ำพุ่น
ทางหน้า อืม
ฮอดพุ่นน่ะ
ครับ
ผม
โอ้แต่ว่าจุดนี้ก็เหมาะอยู่ที่จุดนี้ครับเป็นตาเฮ็ด
เป็นศาล
แม่นเป็นตาเฮ็ดศาลขึ้นทางนี้อยู่แต่ว่าถ้าเฮ็ดทางนี้มันสิบ่ได้หันหน้าไปทางตะเวนออก
ค่ะ
แม่น
ถ้าเฮ็ดทางนี้
แต่ถ้าเกิดตรงนี้ก็มุมดีเลยนะคะพอเข้ามาปุ๊บ
ครับ
เจอท่านเลยนะ
แม่น
เห็นท่านเลย
แม่น เอาบาดนี้
บัดนี้อันมื้อเช้านี่ก็มา จุด ธูปไหว้ปู่ย่าเนี่ยแต่
ครับ
ตื่นขึ้น จุด31ดอก2ดอกนึงบ่ใหม่ใหม่อยู่ใหม่พ่ออันปลายหน่อยๆให้เหลือ2
ครับ เหลือ2ดอก
เหลือ2ดอก
ธูปบ่ไหม้2ดอก
จุด31
ครับจุด31
ใหม่2อัน29
ไหม้29
2อันบ่นั่น
สองดอกบ่ไหม้
บ่ใหม่
เอาคือ
คืออันงูตายบ่
คือตั้งเฮี้ยงกันลองซองอยู่
<laughs> คืองูตายบ่
ตั้งเฮี้ยงกันลองซองเป็นเลข11เลยมาดิไหม
คืองูตายเฮี้ยงกัน
ครับ
ปู่กับย่านอนเฮี้ยงกันอยู่เทิงกงไม้ เป็นสีทองคือกันบ่
อืมอืม
ครับ
<laughs>
คืออยู่
อือฮึ
เอา เมื่อคืนนี้เนาะเอาบัดนี้เมื่อคืนนี้ก็คือปูมา เพิ่นก็มา คือดีใจซื่อๆประมาณนั้นบ่พอเรื่อง
แม่นดีใจว่าลูกหลานมาซุ่มแซวกัน
มาคือไปดีใจหลายยิ้ม
เออ
นั่งยิ้มอยู่แม่นบ่
เออ
ปู่บ่ได้เว้าหยังบ่ครับ
กะว่าแต่นั่งยิ้มดีใจลูกหลานมาซุ่มนุ่มกันลูกในอุดรเพิ่นก็ออกมาเพิ่นภูมิใจจังซี่นะ
อืม
ลูกเต้าก็ออกมา
ค่ะ
เอาเมื่อคืนนี่บ่
มื้อมายามมื้อแลง
อ๋อปู่อยู่ในอุดรเพิ่นก็มา
มาแล้วเขาก็กลับไปลูกเต้าก็หมู่
ครับ
ซุ่ม นี่ก็พากัน หมด บุญพารวยกับ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาสังสรรค์กันกินกันธรรมดาน่ะกินข้าวกัน
ครับผม
ค่ะ
เอาบัดนี้
เขากินน้ำกัน
อันนี้เดี๋ยวให้เขาสรุปตัวเลขนะคะ
ก็สรุปแล้วนะครับขอเน้นอีกรอบนึงครับผมในส่วนตัวเลขของ พ่อเรืองนะครับหรือว่าเลขของปู่พุ่ม กกโพครับที่เพิ่น มาเน้นแล้วเน้นอีก นะครับ ตอนนี้ครับตัวที่เน้นที่พ่อเรืองมั่นใจมากๆก็คือเลขทะเบียนรถครับผมเลขทะเบียนรถนี้ จะเป็น5069ครับแต่ว่าอยู่ด้านบนของ5069เนี่ยจะมีเลขหนึ่ง นะครับจะมีเลขหนึ่ง แล้วกับ พอเรื่อง เน้นเลยคือ506605นะครับซึ่งเป็นเลขทะเบียนรถ3ตัวหน้า แล้วก็ เป็นเลข ธูปที่พ่อเรืองจุด ตั้งแต่ประมาณ3มือที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะวันที่ขอลาว
ประมาณ3 มือที่แล้วที่ตอนนั้นขอเล่าไปตรงกันโดยอัศจรรย์ครับผม นอนแล้วกะที่สำคัญครับปู มาขึ้นนั่งรถซาเล้งของพ่อเรือง นั่งเต่งไว้แล้ว เป็นที่เรียบร้อยครับผม สาเหตุนี่พ่อเรืองก็เลยมั่นใจมากๆในส่วนของทะเบียนรถครับ แล้วปู่บอกว่ารถนี่ ล้างให้มันสะอาด
ล้างให้มันสะอาด
ล้างให้มันสะอาดครับกับบ่ฮู้ว่าสิเป็นในๆหรือเปล่าว่า มันเป็นล่างเด้อกับบ่ฮู้
เราย้ำเถอะดิ
<laughs> ครับ
ล้างให้มันสะอาดล้างที่นะล้างที่แล้วแม่ว่าซั่น
ครับ ครับ แต่พอเรื่องคิดว่าบ่แน่อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่ในป้ายทะเบียนรถ
แม่น
ครับนี่คือความคิดของพ่อเรืองตอนนี้เนาะครับเนาะ ถ้า506มาบน19จะไปล่างทันที
1991
ครับ1991จะไปล่างทันที นะครับเอามานี่ตัวเลขชุดที่ให้ไว้ก้อนนั้นครับผม ตั้งแต่ตอนแรกที่ปูมาให้ไว้1ตัวเดียวครับผมเราจากนั้นก็มี ตัวเน้นมาให้คือ81นะครับ แล้วก็1719นะครับ81นี่ก็กลับเป็น18นำ นะครับส่วนล่างนี่มี87 40 08 94และ91นะครับ เลขชอบส่วนตัวมากที่สุดของพ่อเรืองตอนนี้ก็คือ05นะครับซึ่งก็อยู่ในทะเบียนรถนั่นแหละครับ ให้ว่าตอนนี้เน้นแล้วคือ506และ605ตัวสีแดงๆนี่แหละเป็นตัวที่เน้นที่สุดเม็ดเดียวนะตอนนี้ครับผมวันนี้วันที่
9 ค่ะ
9เนาะ
ค่ะ 9 ตุลา
นะครับ ครับวันนี้9ตุลาคม2565ครับเหลืออีก6มื้อครับผม เอ้ย6หรือ7นี่7วัน
7 วันค่ะ
7วันเหลืออีก7วันครับผม
ได้ข่าวว่าอยู่พุ่นน่ะ506 605น่ะ ชุด5ใบเดี๋ยวนี้1,100
เต็มเนาะ
อยู่ไสล่ะ
อ้าวราคา 1,100 <chuckles>
อยู่ เมืองนนท์
อยู่เมืองนนท์น่ะ
แม่น
ค่ะ
ชุด 5 ใบ
ลอตเตอรี่หาบ่มีแม่น
ค่ะ
1,100
ใช่
ใช่ค่ะ
506 605นี่
ใช่
แม่น
บู๊ย
ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิหาได้
ได้ข่าวได้ข่าว
ใหญ่ข้าวแล้วบ่
ค่ะ
มันขึ้นพายุประตูมาเนาะ โอ้ภาคใต้เนาะ
ค่ะ อ๋อ ภาคใต้โทรมาหาพ่อเรืองค่ะ อยากคุยกับพ่อเรือง มาก ค่ะ ก็เลยพอดีอยู่ด้วยกับพ่อเรืองให้
เออ
ก็เลยให้พ่อเรืองคุย
ครับ
สาย กับ FC ของพ่อเรืองค่ะ
อ๋อ
<chuckles> ค่ะ
โทรจากภาคใต้ติ
ใช่ เป็น FC
แต่ว่า 05นี่ที่ชอบส่วนตัวมันต้องมีที่มาอยู่เดะ
ฮะ
<chuckles> พ่อ
05ที่มักส่วนตัวคักๆนี่มีที่มาอยู่เดะ
<chuckles> อืม พ่อจะเปิดเผยให้ FC ฟังได้ไหมคะ มาจากไหนเนาะเลขนี้
อืม
เออ FC ก็ถามหลายหลายถามพ่อเรืองให้แหน่
<chuckles> เห็นแบบชอบเป็นพิเศษ
เพิ่นเป็นหยังคือ
อ๋อ
<chuckles>
มักตัวนั้นมันบนหือล่างอยู่
เอ้าบ่แม่นทะเบียนรถบ่ หรือจั่งใด
จากเลาว่ามีที่มาอยู่เลายิ้มเปื่อยๆเลา
ใช่
เอ้าติ
ว่าแม่น
นั่นน่ะมันกำลังสิบอกแล้วเอ้าอาบ <laughs> แง้มจักหน่อยแล้วเอ้า
ใกล้มือก่อน
ฮะ
ใกล้มือก่อน
ใกล้มือก็เอาแม่นอีหลี
อ๋อ อุบเอาไว้ พ่อเรืองบอกอุบเอา
เออ
ค่ะ
ไว้รอใกล้
อ๋อแสดงว่ามีที่มาจริงๆ
ๆวันนะคะ
เออค่ะ
นะครับ
<chuckles>
มีที่มาจริงๆ <laughs> เพราะเรื่องนางยิ้มเปื่อยๆอยู่ <laughs> โอ
<chuckles> อื้
ยเอาผมก็เข้าใจว่ามาจากทะเบียนรถบ่แม่นตัวนี้
ม
บ่มีที่มา
มีที่มา
ค่ะ
แสดงว่า ก็ ปู่ต้องเน้นคักกว่านี้แน่ๆได้เลข05นี่ถ้าสันนิษฐานบ่ผิด
ต้องให้พี่ๆ FC รอติดตามนะคะว่าที่มาของ
ครับ
05 คืออะไรเนาะในคลิปต่อไป
ครับผม เอาก็ชัดเจนแล้วครับผม
จ้า
จังใดก็ขอบคุณพ่อเรืองหลายๆครับสำหรับ เช้านี้นะครับแนวทางแบ่งปัน FC นะครับ จังใดก็สิมาติดตามซุมื้อละนะมื้อแลงก็ เดี๋ยวมากินข้าวแลงพี่ล่ะ
มาเบิ่งแสงบ่
ครับมาเบิ่งปู่เบิ่งย่า
คือมากินซุมื้อแถหมู่เฮาน่ะบ้านไกลๆ
เอา เนาะกินข้าวแลงกลางทงก็แซ่บนี่ล่ะ
แสงช่วงเนี้ย
<laughs> เอาขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับผม
คร
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
จ้า
ค่ะสวัสดี
ับ
ขอบคุณ
ับ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ